สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมนะ นะครับ เย็นนี้ก็พานะครับมา อยู่ที่ แปลงผักนะครับ แปลงผักนะครับ หน้าบ้านนะครับ ผมนี่นะครับ หน้าบ้าน สวนนะครับผม เย็นนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับ พามาชมนะครับ พืชเศรษฐกิจนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ทางสวนนะครับที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ผม ดูนะครับ ผักอะไรนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ อาจจะดูออกนะครับว่า เป็นผักอะไรนะครับ ผม ผักนี่คือนะครับ ผักกาดแก้วนะครับ ผักกาดแก้วนะครับ อายุของเขานะครับ ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ อาทิตย์หน้าก็ จะได้ ทำการตัดนะครับ เพื่อนำไป แบ่งขายนะครับผม ครับ ผักกาดแก้วนะครับ ผักกาดแก้วนะครับยี่ห้อนะครับโฟเซนนะครับ โฟเซนนะครับ โฟเซนข้อดีของโฟเซนนะครับ เขาจะ ห่อนะครับ รูปกลมนะครับ ทรงกลมนะครับนี่อย่างนี้ตัวนี้นะครับ เริ่มห่อแล้วนะครับ เขาจะห่อใบนะครับ แล้วรสชาติ หวานนิดๆนะครับ หวานกรอบนะครับ จะจะดีกว่าผัก สลัดหรือผักกาดเจียวทั่วไปนะครับ นี่ครับเขาเริ่มห่อแล้วนะครับ อายุสี่สิบถึงสี่สิบห้าวันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ราคาดีมากนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ถ้านะครับห่อสวยๆนะครับกอสวยๆนะครับ ก็ ราคาจะอยู่ประมาณนะครับที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทนะครับ ต่อหนึ่งหัวนะครับ หรือต่อหนึ่งหนึ่งหัวนะครับหนึ่งต้นนะครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ดูรอย แมลงเต่าทองนะครับ มาแทะแล้วนะครับ นี่นะครับตัวเล็กๆเห็นไหมครับ เป็นผักอินทรีย์นะครับ เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ เพราะว่าเราปลูกแล้วเราก็ รับประทานเองด้วยนะครับผม <coughs> มีอยู่สองแปลงนะครับ ปลูกไว้สองแปลงนะครับ เห็นสองแปลงแค่นี้นะครับ หนึ่งแปลงนะครับ ตกเกือบหนึ่งพันบาทนะครับ นี่ แปลงละหนึ่งพันบาทเลยนะครับ ต่อหนึ่งแปลงนะครับ สองแปลงนี่รวมกันก็เกือบสองพันบาทนะครับ เป็นผักที่น่าปลูกนะครับ ปลูกง่ายมากนะครับสำหรับคนนะครับที่เข้าใจนะครับ ในนะครับวิธีการปลูกนะครับ เพาะกล้าในถาดนะครับ นี่เพาะเมล็ดในถาดนะครับ หนึ่งซองนะครับ ราคานะครับสามสิบห้าบาทนะครับ ได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเมล็ดนะครับ อัตราการงอกก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะไม่ ไม่งอกทุกเม็ดนะครับ นะครับ ผมปลูกมา สองสาม ปีแล้วนะครับ สำหรับผักกาดแก้วนะครับผม นี่เราปลูกลง ลงแปลงดินเลยนะครับเราไม่ได้ปลูกแบบ ที่เขาใช้กล่องโฟมปลูกเนาะของผมนี่ปลูกในแปลงดินเลยครับแปลง ทำแปลงแล้วก็ปลูกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับแปลงของผมนะครับเอากระเบื้องตัดแล้วก็มาทำแปลงยกขึ้นนะครับประมาณ สิบห้าครับถึงยี่สิบเซนนะครับ เราไม่ได้ไปลงทุนทำแบบออร์แกนิกนะครับต้องซื้อกล่องโฟมหรือว่าทำน้ำยามาปลูกให้ยุ่งยากนะครับเราปลูกลงแปลงดินเลยครับผม เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับวิธีการปลูกหรือว่า ขั้นตอนการเพาะเมล็ดยังไงก็สามารถนะครับคอมเมนต์แล้วก็ สอบถามทางสวนเราได้นะครับผมยินดีนะครับให้ข้อมูลและ ให้ความรู้นะครับแบ่งปันความรู้นะครับเราไม่ได้ห่วงนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีพื้นที่ว่างนะครับต้องการนะครับจะปลูกนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ผักกาดแก้วนะครับชั่วโมงนี้นะครับ ดีที่สุดครับ แพงกว่าผักสลัด สองถึงสาม เท่าตัวนะครับ รสชาติเขาจะไม่หืนนะครับ เขาจะหวานกรอบมากนะครับกรอบมากจนชื่อผักกาดแก้วนะครับ เอามือไปโดนแรงไม่ได้นะครับนี่หักเลยนะครับ ก้านหักเลยนะครับ บอบบางมากนะครับผม ครับ อยากแนะนำให้ปลูกกันนะครับ ปลูกไว้รับประทานเองหรือว่าปลูกไว้เพื่อจำหน่ายหรือว่าเอาไปขายนะครับสุดยอดเลยนะครับ ปลูกไม่เยอะนะครับ แต่รายรับนะครับเยอะนะครับผมบอกเลยครับผม ดูนะครับสวยๆนะครับสวยทุกกอนะครับ อยากทราบข้อมูลนะครับและวิธีนะครับ การปลูกการดูแลก็ ทักคอมเมนต์มาสอบถามหรือว่าจะให้ผมทำ คลิปสอนก็ยินดีนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้องไว้แค่นี้แล้วครับผม